ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่โบสถ์ไม้กลางน้ำแล้วนะคะน้องๆ ข้างในก็จะมีพระให้เราไหว้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่สองที่เรามาไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ขอพรกันตรงนี้เลย
ครับวันนี้น้องนิกกี้มาเที่ยวที่วัดป่าคลองสิบเอ็ด นี่ อันนี้คือทางเข้า เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทางนี้กันนะคะ นี่ ตรงนี้ สาธุครับ นิกกี้สาธุครับก่อนแล้ว สาธุครับ กำลังจะเดินเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ ข้างนอกก็จะมี ตรงนี้จะเป็นจุดที่หนึ่งนะคะ สักการะพระศิวลี เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันก่อน เราเดินไปตรงจุดที่สองตรงนู้นกันนะคะ ไป อืม นี่จุดที่สองนะคะ สักการะบูชาพญานาค อยู่ตรงนี้ อ้าวหยอด หยอดไป สาธุ หยอดอีก สาธุ อืม อ้าวหยิบธูปธูป ธูปห้าดอก อืมเอาธูปห้าดอก อืมที่ไหว้กับแม่ก็ได้ลูก อืม ตอนนี้ก็ไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาเสร็จแล้วนะคะ ไหนน้องนิกกี้สาธุครับก่อนเร็ว ครับ ป้าเดี๋ยวเดินเข้าไปทางนี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน
โบสถ์ไม้กลางน้ำนะคะ
ไม่เป็นไรถอดรองเท้าเขาก็ถอดเท้าแล้ว อืม มาถอด
นี่เข้ามาแล้ว นี่ข้างๆก็จะเป็นน้ำ อืม
นี่ <laughs> ไปเข้าไปข้างในลูกครับ ไปไปเข้าไปไปแม่จู หยอดถึงไหม นี่ไง หยอดใส่ตรงนี้ หยอดใส่ตรงนี้ ถึงป่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว หยอดใส่เลย อืม
เดี๋ยวแม่จะพาเดินรอบๆโบสถ์นะ
อืม ไป เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะพาไปดูตรงบายสีสวยๆ <laughs> อืม สวยมากเลยครับ อืม นี่ อันนี้สวย
ไหว้พระเสร็จแล้วเราจะเดินออกจากโบสถ์กลางน้ำแล้วนะคะ เราจะไปเดินดูตลาดข้างนอกกัน นี่ อันนี้ต้นอะไรอ่ะน้องๆ ใครรู้บ้าง
นี่ในส่วนของตลาดข้างนอกนะคะ ที่เราจะซื้อบายสีเข้าไปไหว้ ข้างนอกก็มีอาหารขายเยอะมากเลย นี่ร้านขายบายสีเต็มเลย กี้ อ่าโหอันนี้สวยมากเลย อัน อันนี้บายสีใหญ่มาก สวยมากเลยค่ะ มา นี่มาดูพญานาคนี่ พญานาค พญานาค พี่รู้จักไหมครับ รู้จักพญานาคด้วยเหรอครับ โอ้ รู้จักด้วย สวยไหมครับ สวย โอ้น้องนิกกี้สนใจมาก มาเดินมาครับ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตลาดต้นไม้นะคะ นี่อันนี้มีข้าวหลามขายด้วย มา ต้นไม้ ต้นไม้
บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
NickyNan Channel.